สวัสดีจ้ายายจำลองกับสิขันยานางนี่ขี้เหล็กแกงขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กใส่หนังวัว ใส่หนังวัวนะคะ นี่ก็คั้นยานางก่อน นี่แหละพี่นี่พี่น้อง วิธีแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กก็ได้ ก็ต้องเอายานางก่อนบ่มีเคียงปั่น เคียงปั่นห่างเราก็บ้านไปซื้อใหม่มาให้ นี่ละเคียงปั่นก็ได้ ใส่ถุงมือบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยยองยานาง ใส่ถุงมือกับถุงมือขาดคือเก่า มือสดๆนี่ล่ะ <laughs> มือสดๆนี่ล่ะพี่น้อง แกงแล้วก็ไปต้มดอก ล้างแล้วมือก็ได้สะอาดปานหยัง ยังน่าขุ่นๆพี่น้อง เมื่อวานแกงหน่อไม้มื้อนี้แกงขี้เหล็ก แนวมัก <laughs> เคียงปั่นก็ตุลุยตุลุยบาดเดียวก็แล้วแล้วพี่น้อง ยานางอยู่หน้าบ้านก็บ่อึดบ่อยากพี่น้อง ผู้ใดอยากก็มาเอาไปแกง แกงเหล็กแกงหวายแกงหน่อไม้ เพิ่นเฮ็ดยา ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดยาเด้พี่น้อง ขุ่นแล้วพี่น้อง แล้วเด้ แล้วแล้ว เทใส่นะผักขี้เหล็กเลยบัดนี้ ไปต้มใส่ไฟ พอดีเลยพี่น้อง ต้มเปี๊ยะข้างใน หนังก็ได้ นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ ยายก็เอามาตั้งไฟแล้วนี่ เดี๋ยวมันเดือดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันเดือดก็ตำข้าวเบียร์ ตำนั่นตำนี่ใส่ละ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอีก อันนี้เฉพาะว่าต้มแล้ว ขี้เหล็กต้มจืดแล้ว ผู้ใดมักจืดส่ำใดก็ต้มเอา ต้มโดนก็จืดไปเรื่อยๆ ต้มจืดแล้ว แล้วก็เอาใส่น้ำยานางแล้ว เดี๋ยวสิใส่เครื่องปรุงบัดนี้ต่อไป อันนี้ก็ข้าวเบียร์เด้อพี่น้อง ต้องใส่ข้าวเบียร์คือกันกับแกงหน่อไม้น่ะ ใส่ข้าวเบียร์ก็ต้องตำ ใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นไป ใส่คือแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง เพราะว่าอ่อมขี้เหล็กเขาก็มีเหนียวๆ นำ สูตรเดียวกันกับแกงหน่อไม้พี่น้อง แต่ละคนแกงคือกันอยู่แต่บ่คือกัน สูตร บางคนก็ตำหอมกระเทียมใส่นำ ยายบ่ใส่ สิใส่ก็แม่นหอมแดง มีหอมแดงก็ใส่ไป บ่มีก็บ่ใส่ บ่เป็นหยัง <coughs> ใส่หอมแขกนี่มันสิออกหวานๆ เพราะแกงอีสานยายบ่มักใส่น้ำตาล กับข้าวยายบ่มักใส่น้ำตาล ใส่แต่ผงชูรสพี่น้อง ขาดชูรสบ่ได้ นี่ก็เป็นพริกเด้อนี่ ข้าวเบียร์แหลกแล้วก็เอาพริกใส่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิมอดกระบองเฮา เฮาหั่นนี่ ใส่พริกก็ใส่พอประมาณ เฮากินเผ็ดเฮาก็ใส่เผ็ด เฮากินบ่เผ็ดเฮาก็บ่ใส่เผ็ด เพราะว่าคันตำมะละกอคันมันต้องเผ็ด เผ็ดส่ำกินได้ล่ะพี่น้อง เฮาก็เอาน้ำใส่จักหน่อย น้ำใส่มันจั่งบ่ไปเป็นก้อนในหม้อ พริกซุมนี้เผ็ดเป็นตาหน่ายไปแล้วตำจามปิดปิดโลด ตำพริกก็บ่แหลกหลายดอก ยายบ่ตำแหลกหลาย ยายมักจั่งซี้ ยายมักส่ำนี้เนาะ <coughs> ผงชูรสก็ใส่ไปนำกันโลด ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่น้อยก็แซ่บน้อย หลายๆก็บ่เป็นตากิน ใส่พอดีละไป บอกง่ายๆ นะ ใส่หม้อ ใส่หม้อ หม้อกำลังเดือด อันนี้ก็เป็นปลาร้าเด้อพี่น้อง ใส่จั่งซี้ล่ะ ใส่ส่ำนี่ล่ะ มันต้องหนักปลาร้าจักหน่อย บ่หนักก็บ่แซ่บ ขาดปลาร้าบ่ได้เด้องานนี้ แกงขี้เหล็กนี่ต้องหนักปลาร้าปลาแดก นี่พี่น้องกำลังเดือด บ่มีหยังมากมาย แกงอีสานบ้านเฮาเป็นแบบนี้ล่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วเด้บาดนี้แกงขี้เหล็ก ใส่ผักนางตู่ ใส่ต้นหอมลงไป ผักชีลาว ผักชีไทยใส่บ่ได้เด้ มันบ่แซ่บ <coughs> ผักชีลาว ถ้าผักชีหอมป้อมน่ะใส่บ่ได้ มันบ่แซ่บ มันไปคนละรสละชาติ มันเป็นคนไทย ผักชีไทยน่ะ ผักชีลาวใส่กับแกงเหล็ก แกงเหล็กบ่มีผักชีลาวก็บ่แซ่บ ใส่ก็บ่ต้องใส่หลาย ใส่จักกำ ใส่จัก 10 บาท มันหม้อใหญ่กว่านี้ก็ใส่สัก 20 บาทจั่งซี้ ใส่หลายมันก็เกินแซ่บเด้พี่น้อง นี่ล่ะพอดีแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันมา แซ่บหลาย แซ่บหลาย แล้วแล้วบัดนี้แล้วแล้ว เอาถ้วยมาเด้อ เอาถ้วยมาเด้อบัดนี้เด้อ แกงเหล็ก ใส่หนัง ขอบคุณมากค่ะ